สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมกล้อง yoosee นะคะ ด้วยวิธีที่2นะคะ ต้องให้กล้องนะคะเซตค่าก่อนนะคะ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเข้าสู่แอปพลิเคชันของเราได้เลยค่ะแอป yoosee นะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เราจะเชื่อมแบบเครือข่ายที่รวดเร็วนะคะ ได้ยินเสียงตูตูนะคะ แล้วก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi บ้านเรานะคะ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านเรียบร้อยนะคะ กดขั้นตอนต่อไปนะคะ เลือกเป็น Wi-Fi กล้องนะคะ จะขึ้นว่า GW นะคะ AP
กำลังเชื่อมต่อโปรดรอสักครู่ อุปกรณ์ออนไลน์
จากนั้นนะคะให้เราเลือก ตั้งชื่อกล้องได้นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ กดเล่นวิดีโอนะคะได้เลยนะคะ เราสามารถเลื่อนหมุนไปมาได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ กรณีที่เราเชื่อมต่อกล้องไม่ติดนะคะ ถ้ากล้องขึ้นว่าออฟไลน์นะคะ เราสามารถกดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตั้งค่านะคะ กล้องขึ้นออฟไลน์เนี่ย แล้วก็ลบอุปกรณ์ทิ้งนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มรีเซ็ตกล้องนะคะ กดค้างไว้ 10-15 วินาทีนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้กล้องเซตค่า เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเข้าแอปพลิเคชันเชื่อมต่อเหมือนขั้นตอนแรกหรือว่าขั้นตอนที่2ได้เลยนะคะ